เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ จะได้นำ ธรรมะนำสุขใจในเรื่อง สิกขา มาพูดคุยสนทนากับญาติโยม ว่า ในสิกขานั้นท่านมีอะไรเป็นอย่างไร และมีวัตถุประสงค์เป็นอย่างไร ซึ่ง ในสิกขาสามหรือสิกขานั้นแปลว่าอะไรอาตมาภาพจะได้ขยายความตามสติปัญญาพอได้โดยย่นย่อ คือ อธิบายใจความว่าในสิกขานั้นอธิศีลสิกขา สิกขาคือศีลยิ่งอธิจิตสิกขาสิกขาคือจิตยิ่ง อธิปัญญาสิกขาสิกขาคือปัญญายิ่งทั้งสามหลักนี้ทั้งสามประการสามข้อนี้ อาตมาจะอธิบายตามสติปัญญาโดยย่นย่อพอได้ใจความ สิกขาต้องทำความเข้าใจว่าสิกขาคือปฏิปทาที่เป็นข้อ ประพฤติปฏิบัติเพื่อส่งเสริมคุณภาพแห่งชีวิตของบุคคลให้สูงขึ้นโดยลำดับ ท่านแยกเป็นสามประการคืออธิศีลตสิกขาคือข้อบัญญัติที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ที่เรียกว่าสิกขาบท คือก้าวหรือขั้นตอนแห่งการศึกษา เมื่อบุคคลกระทำให้สมบูรณ์ เต็มที่ในศีลไม่มีขาดไม่มีด่างไม่มีพลอย เป็นไทยแก่ตัว ไม่รักษาศีล ด้วยอำนาจตัณหามานะ มีลักษณะโน้มน้าวเข้าหาสมาธิเป็นศีลที่พระอริยะ ทรงเจ้ายกย่องสรรเสริญ คือทำให้สมบูรณ์ในอริยมรรคสามข้อคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะเป็นอธิศีล สิกขา อธิจิตตสิกขา หมายถึงบุคคลผู้ฝึกปรืออบรมจิตใจของตนเองด้วยระบบของสมถกรรมฐาน จนสามารถสงบระงับนิวรณ์ทั้งห้าประการลงได้ และได้บรรลุฌานในที่สุดข้อปฏิบัติระดับที่เป็น อธิจิตตสิกขาก็คือการที่ บุคคลกระทำให้สมบูรณ์ในอริยมรรคสามข้อคือสัมมาวายามะความพยายามชอบสัมมาสติความระลึกชอบและสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ เป็นส่วนแห่งอธิจิตตสิกขา ส่วนประการที่สามข้อสามอธิปัญญาสิกขาหมายถึงบุคคลอาศัยศีลสมาธิจนทำให้จิตใจ ของตนเองสงบ เกิดปัญญาเพ่งพิจารณา สิ่งทั้งหลาย เห็นแจ้งตามความเป็นจริงตามหลักของพระไตรลักษณ์ คือความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา จนสามารถถ่ายถอนตัวตัณหาความยึดถือเป็นของเราเป็นตนเป็นตัวของเรา ในสัตว์และสังขารแม้แต่ตนเองออกไปได้ ได้แก่การที่บุคคลกระทำให้สมบูรณ์ในหลักของสัมมาทิฏฐิ คือปัญญาอันเห็นชอบ กับสัมมากัมมัน สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบชื่อว่าเป็นส่วนของอธิปัญญา ทีนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่า สิกขา ทั้งสามประการนั้นผู้บำเพ็ญสิกขาสามประการนั้น กำจัดกิเลสได้ต่างกันอย่างไรนั้น ก็อธิบายใจความว่าต่างกัน ได้ ผู้บำเพ็ญอธิจิตสิกขาย่อมกำจัดกิเลสอย่างหยาบคือ ปาณาติบาตอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจาราเป็นต้นเสียได้ผู้บำเพ็ญอาจิตตสิกขา ย่อมกำจัดกิเลสอย่างกลาง คือนิวรณ์ธรรมห้าประการมีกามฉันทะเป็นต้นเสียได้ผู้บำเพ็ญอธิปัญญาสิกขาย่อมกำจัด กิเลสอย่างละเอียดคือ กามราคะปฏิฆะ ทิฏฐิวิจิกิจฉาที่เรียกว่าอนุสัย เป็นต้นเสียได้ ฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายการศึกษา ในพระพุทธศาสนาแบ่งอยู่หลายชั้นขั้นตอนเหมือนกัน ฉะนั้นจะอธิบายท่านญาติโยมพอทำความเข้าใจย่อๆว่าการ ศึกษาในพุทธศาสนานั้นท่านแบ่งออกเป็นสามชั้นขั้นตอนคือ อธิศีลสิกขาได้แก่การศึกษาในชั้นอธิศีล อธิจิตสิกขาได้แก่การศึกษาชั้นอธิจิต อธิปัญญาสิกขาได้แก่การศึกษาชั้นอธิปัญญา การที่แบ่งเช่นนี้เพราะการศึกษาในพุทธศาสนามุ่งขัดเกลากิเลส มิใช่เพื่อพอกพูนกิเลสส่วนกิเลสเล่าก็มีสามประการคืออย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด อธิศีลสิกขาสำหรับขัดเกลากิเลสอย่างหยาบอธิจิตสิกขาสำหรับขัดเกลากิเลสอย่างกลางอธิปัญญาสิกขาสำหรับขัดเกลากิเลสอย่างละเอียดซึ่งเป็นที่สุดแห่งการศึกษาในพระพุทธศาสนาคือมรรคผลและนิพพานด้วยการ อธิบายธรรมะนานาสารธรรมยึดเรื่อง สิกขามาวันนี้ขอท่านญาติโยมไปค้นคว้าหา เพิ่มเติมเอาอีกเพื่อที่จะได้นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ ทำในพุทธศาสนาให้ถูกต้องและให้ตรง และได้จริงจะได้ทำชีวิตของท่านพ้นทุกข์ดับทุกข์ได้ด้วยประการฉนี้แล เจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกาศพระราชทานปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานต่อยอด และปกครองแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ของประเทศไทย อันนี้เมื่ออาตมาได้อ่านพระปฐมบรมราชโองการของพระองค์แล้ว มีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระองค์ท่าน มีพระราชดำริและวินิจฉัยว่างานที่พระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรได้กระทำไว้เมื่อ70 ปีที่ล่วงผ่านมาและงานใดที่เป็นประโยชน์ก็ล้วนทุกชิ้นทุกอันพระองค์ก็สืบสานต่อยอดในงานเหล่านั้นก็นับว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงไว้ถึงทศพิธราชธรรม อาตมาจึงถือปฐมพระองค์ราชโองการของพระองค์นี้มาดำเนินงาน ในการสร้าง งานที่อาตมาค้างคาอยู่ งานค้างคาที่อาตมากำลังดำเนินการอยู่นี้เป็นงานเกี่ยวเนื่องกับราชวงศ์ จึงจำเป็นที่สุดต้องขอ ประชามติเสียก่อน แล้วเมื่อประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดำเนินการขอใช้ ที่ดินขอมติเห็นชอบแล้วก็จะได้ ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส แล้วก็จะได้ทำหนังสือถึงนายอำเภอในนามของมูลนิธิวัดในวัง และก็ดำเนินการถึงจังหวัดและนำถึงจังหวัดกราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทในล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ว่าทรงโปรดประการใดในงานนี้เพราะงานนี้เกี่ยวเนื่องด้วยราชวงศ์ ควรแก่การที่จะนำทูลเกล้าไปทรงทราบในการสืบสานต่อยอดที่อาตมาเอางานสืบสานต่อยอด ในโครงการเฉลิมพระเกียรติบรมราชวงศ์มาทำเมื่อพระองค์ทรงพระราชทานหรือว่าเห็นควรประการใดอาตมาก็จะได้ดำเนินการนั้นให้เป็นไปตามโครงการและพระประสงค์แต่เดิม ประสงค์โครงการพระมหาธาตุเจดีย์นี้จะสร้างถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชนีพระพันปีหลวงเมื่อสมัยทรงพระยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ60 พรรษาเมื่อปี 35 เมื่อมาถึงการสมัยยุคนี้ล่วงเลยมาเนิ่นนานอาตมาก็เห็นว่าเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จเถลิงสิริราชสมบัติอันเป็นปีบรมราชาภิเษก และเป็นปีมหามงคลที่สูงสุดของประเทศไทยอาตมาจึงได้ พยายามดึง งานฟื้นงานเก่าๆสืบงานเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและน้อมเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมถวาย ในพระบุญญาธิการแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดถึงสถาบัน พระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ได้เฉลิมพระเกียรติท่านและก็เพิ่มพูน ในพระบุญญาธิการของท่านให้สถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไปในฐานะเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา และร่วมกับประชาชนและส่วนราชการทุกๆท่านก็จะได้ช่วยกัน หากองทุนต่างๆบัดนี้ได้ จัดการดำเนินการ เขียนแปลนจนเสร็จแล้ว จึงขอให้ทุกท่านผู้เป็นชาวไทยเป็นชาวพุทธผู้เห็นความสถาพรแห่งพระพุทธศาสนาและเห็นแก่แผ่นดินในภาคใต้ให้สถาพรมั่นคงสืบไปก็ขอให้ช่วยกันสืบสานและให้ช่วยกันพยายามประคับประคองให้โครงการนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปดังความประสงค์ ให้นึกอีกทีว่าโครงการนี้ทำเพื่อแผ่นดินทั้งชาติทำแผ่นดินของประเทศไทยให้มั่นคงสถาพรเรียกว่าพระเจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์เพื่อแผ่นดินส่วนจะสร้างเสร็จหรือไม่เสร็จนั้นขึ้นอยู่กับจิตศรัทธาของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคน ใครมีกำลังกายทำกำลังกายใครมีกำลังทรัพย์ช่วยกันกำลังทรัพย์ใครมีกำลังวาจาช่วยกันลองเป่าประกาศประชาสัมพันธ์ไปเพื่อให้งานชิ้นนี้ได้สำเร็จไป งานชิ้นนี้ไม่ได้เป็นของใครเป็นของแผ่นดินงานชิ้นนี้เป็นของแผ่นดิน จึงขอเจริญพรมาให้ญาติโยมได้ทำความดีร่วมกัน ชีวิตของท่านจะได้สถาพรชีวิตของท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองไปถึงตลอดถึงลูกถึงหลาน อันนี้อาตมาขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคนเลยสาธุ ขอให้เจริญเถิด